ทุกคนครับคนจะบอกว่าวันนี้จะชวนมาลองฝึกพูดภาษาอีสานกับตัวแม่กูรูภาษาอีสานครับ
อ้าว อุ้ยไม่ถึงขนาดนั้นแค่แค่เป็นคนแถวแถวนั้น
แถวไหน
แถวอุบล
สำเนียงภาษาอีสานแต่ละโซนแต่ละจังหวัดมันจะต่างกันเหมือนกันใช่ไหมพี่ดาว
มีความแตกต่างกันนะคะ
อย่างทิงเนี่ยพ่อเป็นคนกาฬสินธุ์
ค่ะ
ก็จะได้ยินสำเนียงการพูดจะเป็นแบบเขาเรียกว่าชาวภูไทยอ่ะ
โอ้นั่นโซนเหนือแล้วค่ะ
โซนภูไทยก็จะมีกาฬสินธุ์นครพนมมุกดาหารสกลนคร
อ่า ใช่ใช่ใช่
อย่างของพี่ดาว
โซนใต้ค่ะจะมีอุบลราชธานีเอ่ออำนาจเจริญยโสธร
อ่าลองดูไหมถ้าเกิดเทียบกัน
อืม เอาลองดูลองดู
อ่ะสมมติว่าประโยคจะบอกว่าจะไปไหน
สิไปใส่
ถ้าเป็นกาฬสินธุ์โซนภูไทยก็จะไปซิเลอร์
อุ้ยฟังดูนุ่มนวล
สำเนียงเขาจะมีความน่ารักละมุนละไม
เออ แต่ทางอีสานใต้เนี่ยจะมีลักษณะกระชับสั้น
อ่าทำอะไร
เฮ็ดอีหยัง
ภูไทยก็เอ๊ะเผลอ
เฮ้ยน่ารักอีกแล้วอ่ะ
จะกลับกี่โมง
มือสิเมื่อ
ฮะ
โอ๊ย
ทำไมต้องขึ้นมึงขึ้นกูเหรอ
ไม่ใช่เมื่อหึงแปลว่าเมื่อไหร่
มะหึง
เมื่อหึง
เหมือนหึงอะเหรอ
เมื่อหึงหึง
อ๋อเหิง
เออเมื่อหึง
มะเหิงสีเมือง
สิเมื่อเมื่อแปลว่ากลับ
ลองดูภูไทยไหม
อ่ะได้
เจ้าจะเมื่อจักโมงจะมีความแบบเออซอฟๆอะไรแบบเนี้ย
อ่ะมีความ มีความเอื้อนเอ่ย
ถ้าเป็นบอกว่าไม่รู้
มอฮู้
เออแล้วภูไทยอ่ะ
เอา
อย่างที่บอกว่าพูดได้นิดเดียวเป็นลูกเสี้ยวฟังได้พอฟังออกบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าบางทีเราอยากจะรู้อยากจะฝึกพูดภาษาอีสานเนี่ย
เอา อ่ะ อืม
เห็นว่ามอขอนแก่น
ใช่ มีนวัตกรรมใหม่เขาเรียกว่าเป็น เอ ไอ ทำให้เราได้เรียนสำเนียงหรือว่าเรียนการพูดภาษาอีสาน ง่ายๆเลยเขาบอกว่าแค่พิมพ์ภาษาอีสานอะถ้าได้ยินฟังแบบนี้เมื่อหึงสิเมือเมื่อหึงสิเมือพิมพ์เข้าไปเลย
อ่า เออเออเออ
มันจะออกมาเป็นเสียง native speaker ก็คือเสียงเหมือนคนในพื้นที่พูดเลย
จากข้อความมาเป็นเสียง
ใช่
แล้วเขามีประโยคเยอะไหมเนี่ย
มี ห้าพัน ประโยค รวมแล้วประมาณ หก ชั่วโมงโอ้ย
ขอบคุณมอขอนแก่นด้วยนะครับว่าวจาแปลว่า
ค่ะ พูดคุยพูดจานี
อ่า
่
ว่าวบ่ได้
ว้าวบ่ว้าวได้อยู่
ว่าวบ่ได้
ว้าวได้